สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FAME lalada นะคะ เฟรมจะพาเพื่อนๆมากินร้านเนื้อต้มแม่สมร แต่ว่าเฟรมไม่กินเนื้อคือจะมาเบิกเนตรเพื่อนๆว่าร้านนี้ก็มีเมนูหมูเหมือนกันเด็ดเหมือนกันดูจากรถนะ รถเยอะมากบ่งบอกถึงอะไรคะเพื่อนๆบนบอกว่ารสชาติเด็ด สั่งเลยนะคะ
สั่งได้เลยจ้ามีหมูมีเนื้อเป็นต้มแซ่บกะเหลาหมู
เอากะเพราเครื่องในหมูค่ะไข่ดาวรสชาติออกหวานเผ็ดน้อย
เอาในหมูนะคะ ไข่ดาวกรอบไหมคะ
กรอบค่ะเลือกไข่ดาวได้ด้วยอ่ะต้มแซ่บหมู
หมูอย่างเดียวหรือหมูรวมคะและปกตินะคะที่ร้านมีเมนูนะคะขนมจีบหมู
มีไหม เนี่ย
ไม่เอาหรอคะไม่ลองทานหรอคะ จานเล็กๆ 25 บาทนะคะ
ขายเก่งปะ ขายเก่งปะคนเยอะมากโอ้อันนี้ก็เด็ด สาคูกะทิอ่ะแบบที่ไม่เป็นน้ำอะค่ะเนี่ยอร่อยเดี๋ยวชิมให้ดูของมันอร่อยอะเนาะมันก็ต้องลอง
อร่อยนะคะนี่ทำจากมะพร้าวน้ำหอมเลยนะคะ น้ำมะพร้าวน้ำหอมล้วนๆ
นี่เป็นไงขายเก่งมากนะตอนนี้นะคะเป็นเวลา 11 โมง 20 กว่านาทีคนเต็มร้านแล้วร้านนี้ก็อาหารออกไวร้านที่เฟรมเลือกก็ออกไวทุกร้านนะที่พูดออกทุกคลิปเพราะว่าคนเยอะพนักงานรองรับเยอะโต๊ะเยอะเมนูที่นี่นะคะก็จะมีพวกขาไก่ซุปเปอร์ลวกจิ้มปลานะคะเล้งแซ่บเมนูแนะนำส่วน
เมนูที่เขามากินกันก็จะเป็นพวกต้มแซ่บเนื้อต้มแซ่บหมูผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหลายอย่างลองมาดู
อันนี้หมู แยกสีชามอะค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นเมนูเนื้อนะคะชามสีน้ำตาลส่วนหมูก็จะเป็นชามสีชมพูซึ่งเฟรมไม่กินหมูเอ้ยไม่ใช่เฟรมไม่กินเนื้อแต่ว่าเดี๋ยวจะให้พี่บอลตากล้องลองชิมนะว่ามันเด็ดไหม
ฝากชิมลูกชิ้นหน่อยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ <laughs> สั่งเก่งยังเลย <laughs> ทุกร้านเลยอ่ะลูกชิ้นที่เนี้ยจำได้เพราะว่าปกติเฟรมก็กินแป้งทางไม้ไม่มีหมูผสม ล้อเล่นล้อเล่น
มาค่ะอาหารมาแล้วเริ่มจากจานแรกคือเป็นเมนูที่เฟรมมาทุกครั้งก็คือต้องสั่งเมนูนี้
แล้วเพื่อนๆมาดูดิเครื่องในหมู ชิ้นโคตรใหญ่ ใหญ่ไป ชิ้นใหญ่มากเต็มปากเต็มคำ
ไส้เขาว่าคือไม่เหนียวกัดคือขาดเลยผัดกะเพราเขาถึงเครื่องมันซึมเข้าถึงเนื้อเคยกินผัดกะเพราแบบผัดกะเพราหมูสับแล้วหมูสับจืดอะแต่ที่เนี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะที่เนี้ยเขาถึงเนื้อ ต่อไปก็จะเป็นเมนู
ต้มแซ่บหมู ถามหน่อยเถอะว่าเขาจะเอากำไรจากตรงไหนคะชิ้นขนาดเนี้ย อะไรเพิ่มสั่งได้นะคะ นุ่มเปรี้ยวๆเผ็ดๆแต่ถ้าคนไหนกินเผ็ดไม่ค่อยได้บอกเขาได้เลยนะคะว่าขอเผ็ดน้อย
เรามาดูกันว่าอีตัวกระเพาะนี่ตัววัดคูเลยนะว่ามันเหนียวไม่เหนียวเนาะ
ไม่เหนียว ไม่มีกลิ่นวัตถุดิบแบบเกรดดีนะ แล้วก็ร้านเนี้ยสะอาด
เพื่อนๆดูเบื้องต้นได้แบบพอคนออกเขาเทให้ไหมเทโต๊ะไหม รุมเลยไวปะล่ะแล้วก็กลัวลูกค้าแบบโมโหหิวไงก็จะมีพนักงานฝ่ายปลอบประโลมรออาหารแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวอาหารมาแล้วนะคะ
อ่ะเมนูต่อไป อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้น อันนี้มันแนวลูกชิ้นแบบโบราณนิดนึงที่มัน น้ำจิ้มน้ำมะขามอร่อยอร่อย
ไม่ใช่ถึงกับหมูล้วนหรอกแต่รสชาติแบบรู้สึกได้ว่ามันไม่มีแป้งมีแป้งน้อย
มาที่นี่ก็คือไม่ผิดหวังเพราะว่าดิฉันคัดมาแล้วแล้วก็มีน้ำหวานร้านข้างๆของกินเยอะมากเหมือนแบบเข้ามาแล้วเหมือนแบบอเวนิวอะ <laughs> ขนาดนั้นไหม <laughs> ก็ลองมาดูลองมาชิมดูว่า มันอร่อยจริงๆถ้าไม่อร่อยด่าเลยแต่ด่าร้านค้าอย่ามาด่าเพมนะคะ <laughs> ก็วันนี้แค่นี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งติดตามเพมด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
โอเคมาลองชิมดู
รสชาติเป็นไง
เนื้อดีครับนิ่มเลย แล้วก็ไม่มีกลิ่นกัดไปคำแรกก็คือแบบเจอสมุนไพรอ่ะมันทำให้แบบมันไม่มีกลิ่นแรง คนแบบไม่ชอบกลิ่นก็คือกินได้เลยสบายเลย แล้วแต่ว่าชิ้นใหญ่ด้วยเออชิ้นใหญ่แล้วแบบไม่แข็งด้วยนุ่มมากเครื่องในบ้างเขาบอกว่านี่ปรับเปลี่ยนเลย
ชิ้นเขาใหญ่ อันนี้คืออะไรเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าผ้าคีริ้ว
อ๋อ
ใช่